วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการที่จะ นำข้อคิดอันหนึ่ง ที่เกิดขึ้นกับตัวอาตมาเอง ในขณะที่ ได้บวชเมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น ตัว ของอาตมาเองก็คิดว่าการเข้ามาบวช เราก็คิดแสวงหาหนทางที่จะทำให้ตัวเองมีความสงบสุข แล้วก็ เพื่อที่จะพ้นออกจากทุกข์ แต่เมื่อได้เข้ามาบวชแล้วก็ได้มาเจอกฎเกณฑ์ ก็ได้มา อยู่ในกฎระเบียบของหมู่คณะสงฆ์ เมื่อเข้ามาอยู่ในหมู่คณะสงฆ์ก็มีการ สวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น ในตอนแรกก็คิดว่าการสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ ทำให้เรา จิตใจอาจจะดีขึ้น จิตใจอาจจะสงบขึ้นได้ ก็คิดไว้อย่างนั้น เราอาจจะมีความเข้าใจในหัวข้อต่างๆ ในที่เราจะศึกษาหัวข้อธรรมะได้มากขึ้น ก็มีความกระตือรือร้นที่จะสวดมนต์ แต่ด้วยความที่ ไม่เข้าใจ ด้วยความที่ เกิด ความ ยังปรับตัวไม่ได้ เมื่อปรับตัวไม่ได้ ก็เวลาสวดมนต์ก็จะเข้าจังหวะกับคนอื่นเข้าบ้าง ไม่เข้าเขาบ้าง เสียงเข้าคีย์บ้าง ไม่เข้าคีย์บ้าง ก็เลยโดนตำหนิจากท่านอาจารย์ แล้วก็บรรดาเพื่อนก็ แสดงความเห็นใจบ้าง เยาะเย้ยบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาของการอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เคยทราบตนเองมาก่อนว่าสิ่งนี้มันสร้างความทุกข์ใจให้กับตนเองอยู่ลึกๆ ฝังลงไปในจิตใต้สำนึก สวดมนต์ครั้งใด ก็รู้สึกอึดอัด ไม่มีความสุข สวดมนต์ครั้งใด อากาศก็ไม่เป็นใจ เครื่องแต่งตัวก็ รุ่มร่าม ร้อน สวดมนต์ก็อึดอัดไม่เข้าใจ เป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เต็มไปหมด โดนดุโดนตำหนิอยู่หลายครั้ง ด้วยความที่ เป็นคนมีนิสัย โดนใครตำหนิไม่ได้ จิตใจอ่อนแอแล้วก็บอบบางได้ง่าย ก็เป็นคนคุ้นคิด ว่าเออตัวเรานี่คงไม่ได้เรื่องจริงๆ กลายเป็นความทุกข์ ที่ไม่ได้รับการแก้ไข ความทุกข์ที่เกิดจากความไม่สมหวังในสิ่งที่ตัวเองคาดหวัง แล้วยิ่งทำก็ยิ่งเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น เพราะว่า ไม่เข้าใจ ทำไปด้วยความไม่เข้าใจ ทำไปด้วยความประมาท ยิ่งเกิดผิดซ้ำซ้อนขึ้นอยู่เรื่อยๆ ซ้ำซ้อนขึ้นขึ้นก็เกิดความทุกข์ใจ ความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นฝังลงไปในจิตใต้สำนึก ก็ยังไม่เกิดปรากฏผลอะไร จนเมื่อ อยู่มาได้จน ปีที่สี่ คือพรรษาที่สี่เนี่ย ก็เกิดปรากฏการณ์ขึ้นในทางกาย เมื่อจะสวดมนต์ครั้งใด ก็จะมีการปวดท้อง ต้องเข้าห้องน้ำ ท้องไส้ปั่นป่วน การหายใจก็จะเป็นลมก็จะเป็นวุบวุบวับวาบ ไม่อยากที่จะมาสวดมนต์ แต่ก็ต้องฝืนมาทุกครั้ง แต่อาการทางกายบังคับ ให้มาสวดมนต์ไม่ได้ ต้องออกไป ไปอาเจียนหรือไปเข้าห้องน้ำ หรือหายาลมมากิน เลยคิดว่าอาจจะเกิดจากร่างกายตัวเองไม่แข็งแรง แต่อยู่ต่อมา เมื่อในพรรษาที่ห้า ก็ได้รับคำสั่งจากท่านอาจารย์ ให้เข้าไปอยู่วัดอีกวัดหนึ่งที่เราได้ไปอยู่เป็นที่เอกเทศ เมื่อเราได้ไปอยู่คนเดียว ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมา อยู่กับความสงบ ก็คิดว่า ตัวเรามันมีอะไรเกิดขึ้นกับจิตใจเรา สวดมนต์ครั้งใดเรามีปัญหาตลอด เมื่อสวดมนต์ครั้งใดเกิดปรากฏการณ์กับร่างกายตลอด ก็เลยคิด พิจารณาหาทางแก้ไข โดยใช้ภูมิปัญญาของตนเอง โดยใช้ภูมิปัญญาของ ครูบาอาจารย์ที่เคยผ่านมา ท่านเคยพรรณนาถึง ความดี สิ่งดีที่เกิดขึ้น กับการสวดมนต์ คือการเราได้ตั้งใจ เคารพใน พระพุทธ เคารพในพระธรรม เคารพในพระสงฆ์ เราน้อมนำจิตใจไปตามกระแสของเสียงสวดมนต์ เอาเสียงสวดมนต์นี้ ถวาย ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายบูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์ ถวายแก้วเสียงนี้ สร้างความอิ่มเอมปิติให้กับจิตใจ ว่าเราได้ทำบุญได้เกิดขึ้น เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆทำ ค่อยๆเริ่มทีละนิด ประจวบกับ ในตอนนั้น เพื่อนสหธรรมิกคือเพื่อนพระ ก็ได้ไปนำเอาบทสวดมนต์ บทเจริญพุทธมนต์ของวัดสะเกต ซึ่งเป็น เอ็ม พี สาม ได้มาบรรจุมาเป็นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เล็กๆมาให้ได้ฟัง และก็ได้ซ้อมตาม ที่วัดสะเกตเขาได้สวดมนต์เรื่องซึ่งนำโดย สมเด็จพระพุทธาจารย์สมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมา เราก็ได้สวดตามท่าน การสวดไปค่อยๆฝึกไปทีละเล็กละน้อย มองเห็นถึงมุมที่ดี โดยเราลืมถึงข้อที่เสียไปเลยว่าเกิดอะไรเกิดขึ้น ก็ค่อยๆฝึกสวดมนต์ไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งถึงได้เราว่ารู้สึกว่า นี่ ตอนเนี้ย เราสวดมนต์ด้วยความสุขได้แล้วนี่นาความสุขเกิดขึ้นกับเราแล้ว เพราะเราได้สวดมนต์ ความสุขจากการสวดมนต์ จากการที่เรานอบน้อมต่อพระรัตนตรัย การที่เราบูชาต่อคุณพระรัตนตรัย การเราได้สงบ กายเราได้สงบวาจา ถึงแม้ใจมันจะวิ่งไปวิ่งมาบ้างเราได้สักสองอย่างก็ยังดีทางกายกับทางวาจา ก็คิดไว้อย่างนี้จิตใจก็เริ่มพัฒนาดีขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งอาการทางกายที่สวดมนต์แล้ว ต้องปวดท้อง สวดมนต์แล้วจะต้องคลื่นไส้ สวดมนต์แล้ว จะต้อง จะเป็นลมหายใจไม่ออก สิ่งเหล่านี้ก็ได้หายไป จึงได้เกิดการเรียนรู้กับตัวเองว่า ชีวิตของคนเราย่อมมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เรา พยายามที่จะแก้ไข เป็นสิ่งท้าทายอย่างหนึ่งที่เราจะแก้ไข พาตัวเราออกจากปัญหาเหล่านั้น พาตัวเราไม่จมอยู่กับความทุกข์อันนั้น โดยเรามีแนวทางจาก ครูบาอาจารย์มีแนวทางจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีแนวทางจากพระธรรมที่พระท่านได้สั่งสอนมา โดยมีพระสงฆ์ ท่านได้ถ่ายทอดสืบๆกันมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ โดยพระธรรมนั้นก็ยังได้คงอยู่ เราได้เรียนรู้เอาสิ่งเหล่านั้นมาประยุกต์มาปรับปรุงใช้กับการแก้ไขสภาวะจิตใจ ความทุกข์ที่มีอยู่ เป็นสิ่งที่มาทดสอบที่มาท้าทายให้เราได้แก้ไขให้เราเกิดความสุขของเราขึ้นมาได้ ถึงแม้มันจะได้ชั่วครั้งชั่วคราว มันก็ยังดีกว่าชีวิตไม่ได้พบกับความสุขความสงบเลย ชีวิตถึงค่อยๆพัฒนาค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆ ค่อยๆมีการเรียนรู้ค่อยๆศึกษาหัวข้อธรรมค่อยๆเจริญสติตัวเองขึ้นมา เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น เราก็ได้พยายาม ปรับปรุงแก้ไขโดยเอาบทเรียน ของคนรุ่นเก่าๆของคนรุ่นก่อนเพื่อมาย่นระยะทาง หรือย่นเวลาให้แก้ไขได้ง่ายขึ้นโดยเราเอามาเปรียบเทียบ ในขณะจิตใจของเราก็มีความนอบน้อม มีความเคารพต่อบุคคลผู้มาก่อน เอาประสบการณ์ของบุคคลผู้มาก่อน มาแก้ไขปัญหาอันนั้น มาปรับปรุงให้ตัวเองได้ดำรงชีวิตอยู่ได้ ด้วยไม่ทุกข์จนเกินไป ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความสงบ จากเรื่องราวเหล่านี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับ ท่านผู้ฟังทุกท่านว่า ชีวิตของคนเรา เมื่อ เราเกิดมาแล้ว ย่อมพบกับสิ่งที่ ทำให้เราสุขใจแล้วก็ทำให้เราไม่สุขใจ เป็นไปตามที่เราคาดหรืออาจจะไม่ไปเป็นไปตามที่เราคาดหวังก็เกิดความทุกข์ใจ เมื่อความทุกข์ใจเกิดขึ้นแล้ว เรา พยายาม ตั้งสติของเราตั้งข้อสังเกตให้กับชีวิตเรา ตั้งคำถาม แล้วเราค่อยๆพินิจพิจารณาจะหาทางออกอย่างไง โดยมีแนวทาง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้เราไว้ โดยผ่านมาทาง พระสงฆ์กับครูบาอาจารย์ให้เราได้เรียนรู้ เพื่อย่นระยะเวลาให้เราได้แก้ไขได้รวดเร็วได้ง่ายยิ่งขึ้น การปรับสภาพจิตใจเป็นเรื่องสำคัญ เพราะการปรับสภาพจิตใจ มันจะเกี่ยวเนื่องไปถึงกับการดำรงชีวิตของเรา เราทำอะไร เราอยู่ยังไงเราอยู่กันได้ ด้วย เห็นปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาเพื่อความทุกข์นั้นจะได้ผ่อนคลายลงไป เมื่อมีความไม่พอใจเกิดขึ้นเราก็ตั้งสติแล้วค่อยๆ หาหัวข้อ หาหัวข้อธรรมในการแก้ไขปัญหา สิ่งเหล่านั้นถึงจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นไปได้ความทุกข์ที่มีอยู่ในใจความทุกข์ปกติมันก็มีอยู่แล้ว จากการเกิดการแก่และการที่จะต้องตายความทุกข์จากการหิวความทุกข์จากการร้อนเกินไปหนาวเกินไปมันก็มีอยู่แล้ว แล้วก็มีความทุกข์ที่สำคัญที่เข้ามากระทบเราอีกคือความทุกข์ทางใจ เมื่อเรา ได้เจอกับสิ่งที่พอใจสิ่งที่เราชอบสิ่งนั้น ก็ย่อมบุพังหรือตายจากเราไปหรือเจอสิ่งที่ไม่ชอบทำให้เรามีความทุกข์มีความเหือดแห้งใจเกิดขึ้น เราก็นำเอาปัญหาเหล่านี้มาตั้งคำถามให้กับตัวเอง แล้วก็หาหนทางออก โดยใช้หลักการ โดยใช้หลักธรรมในงานดำเนินชีวิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ถ่ายทอดลงมาสู่เรา คำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสอนในเรื่องของชีวิต หาหนทาง หาทางลงให้กับชีวิต หาทางออกให้กับชีวิต ว่าชีวิตควรจะดำเนินไปอย่างไร ชีวิตจะมีทางออกไปทางไหน อันนี้ เป็นเรื่องที่ให้เก็บมาให้คิด ศาสนาพุทธไม่ใช่เรื่องราวของเรื่องของปาฏิหาริย์อย่างเดียว เป็นเรื่องราวของภูมิปัญญา ที่ ชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งตายจากโลกนี้ไป การเคลื่อนของชีวิตไปสู่โลกใหม่ ไปสู่ภพภูมิใหม่ เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องไป แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านก็ยังได้ชี้แนะไปว่า การไม่กลับมาเกิดมามีร่างกายอย่างนี้ คือการไปพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เราก็ตั้งความปรารถนาของเราโดยความศรัทธา โดยความเชื่อมั่น ในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอน แต่เป็นความเชื่อมั่นที่ได้รับการพิสูจน์ ด้วยกำลังใจของเราเอง ด้วยการพิสูจน์ของคนรุ่นสู่รุ่น ไม่ได้เชื่อแบบงมงาย แต่เราเชื่อโดยเหตุและผล ด้วยการได้ทดลองได้ปฏิบัติตัวเองดู เมื่อเกิดความสุขเกิดขึ้นจึงน้อมใจเชื่อ ถ้าเชื่อแบบนี้ ถึงเป็นการนำพาจิตเราน้อมนำไปสู่พระนิพพาน หรือน้อมนำพ้นออกจากการเกิด น้อมนำออกจากทุกข์ ขอความสุข ขอความเจริญ ขอความพ้นทุกข์ ความทุกข์โศกโรคภัยทั้งปวงจงอย่าบังเกิดกับท่านผู้ฟัง ขอความสุขความเจริญจงมีแด่สาธุชนทุกท่าน สวัสดี